ทักทายพี่น้องแฟนคลับน้องมานะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง และเพื่อนๆ ทุกท่านค่ะ มื้อนี้มาอัปเดตเรื่องราวของน้องมานะน้อยกันค่ะ น้องมานะน้อยได้เซอร์ไพรส์มาลัยให้ครูไก่ พร้อมทั้งเพื่อนๆ คนใกล้ชิดที่คอยซอยกันดูแลบักหล้า สำหรับครูไก่ จากที่เฮาได้ติดตามเพิ่นดูแลเอาใจใส่น้องมานะน้อยเป็นอย่างดี คอยบอกคอยสอนแต่สิ่งดีๆ ให้เนาะค่ะ ตามที่ FC แฟนคลับทุกท่านได้เห็น ช่วงนี้น้องมานะปังหลายค่ะพี่น้อง มาลัยมีมาให้น้องทุกครั้งที่มีโอกาสขึ้นเวที ช่วงไปมินิคอนเสิร์ต น้องได้มาลัยทุกคืนเลยนะคะ แสดงให้เห็นว่าแฟนคลับแม่ๆ ทุกคนฮักและเป็นห่วง คอยซัพพอร์ตตลอดเลยนะคะ การแสดงของมื้อคืนนี้อากาศบ่เป็นใจปานใด มีฝนตกนิดหน่อย แต่ทุกคนก็เต็มที่จนงานเลิกนะคะ สำหรับคิวงานต่อไป ก่อนที่สิไปทัวร์ที่กรุงเทพมหานคร วันที่ 26 กันยายนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงที่บ้านผือ ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เดินทางไกลเลยนะคะ ขอให้น้องมานะพร้อมทีมงานในวงทุกคน โชคดีเดินทางปลอดภัย ให้น้องมานะปังๆ คือเก่าเด้อบักหล้า สิได้มีเงินสร้างบ้านหลังใหม่เร็วๆ ตอนนี้เป็นช่วงที่ฝนยังมีตกอยู่นะคะ ขอให้การแสดงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่จังหวัดสุรินทร์ปลอดฝนเด้อพี่น้อง ชาวจังหวัดสุรินทร์สิได้ม่วนๆ กันเต็มที่กับทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ พี่น้องเอ้ย ตามที่เฮาได้เห็นช่วงที่บักหล้ามานะน้อยเปลี่ยนชุดขึ้นเต้น เห็นแล้วเป็นตาเมื่อยนำเนาะพี่น้อง แต่บักหล้าก็ยังดีที่มีคนซอยคือทีมน้องพระพลอยกับน้องสาวน้องมานะ ถ้าทุกคนไปนำน้องทุกงานคงสิดี สิได้คอยดูแลน้องมานะช่วงเวลาเร่งด่วน หรือดูแลเรื่องของมาลัยนะคะ แล้วก็หลายๆ อย่างเนาะ น้องมานะทั้งเต้นแดนเซอร์แล้วยังเตรียมขึ้นร้องและรำหลายหน้าที่ ขอให้บักหล้าสู้ๆ เด้อ ดูแลสุขภาพให้ดีนำนะคะ ก่อนที่สิจบคลิป แอดขอเว้าถึงน้องออมแอมหน่อยหนึ่งค่ะ พี่น้อง FC แฟนคลับของน้องอ๋อมแอ๋มคงสิได้รับทราบข่าวกันแล้วว่า น้องรถไถลลงข้างทาง แต่เคราะห์ยังดีเนาะพี่น้อง ที่น้องบ่เป็นหยังหลาย แอดขอให้ทุกคนเดินทางกันอย่างปลอดภัยนะคะ พยายามตั้งสติในการขับขี่เด้อพี่น้อง เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา บ่ว่ากับไผ สำหรับน้องอ๋อมแอ๋มหลังจากไปที่โรงพยาบาลแล้ว น้องได้โพสต์ว่า หนูขอโทษ หนูกลับไม่ถึงบ้าน หนูหลับใน แต่ยังโชคดีตื่นมาเห็นต้นไม้ หักหลบทัน ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ โชคยังดีเนาะพี่น้อง ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะ สำหรับน้องอ๋อมแอ๋มของเฮาเนาะ คลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้จนจบ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณจาก เอาขอบคุณเร็วๆ ขอบคุณแต่ละเพิ่นเขียนชื่อบ่ เพิ่นเขียนชื่อบ่ อันนี้หันมา หันมา หัน
อันนี้ถือก่อน
อันนี้กำลังใจน้องมานะ
อาจจะไม่ให้เยอะ แต่ก็อยากจะให้
เอาอีหยังนี่
ให้คู่กันล่ะ
ค่ะ
โอ้
มาเซอร์ไพรส์แม่เถอะลูก
มาลัยกำลังใจจากน้องมานะพะนะพี่น้อง เป็นหยังคือเอาให้
ก็อยากเอาให้เพื่อมีกำลังใจ เป็นเอียงบ่หลาย แต่ก็อยากให้จากใจจริง อยากให้ผู้ที่อยู่รอบข้าง อยากให้เพื่อนที่คอยอยู่รอบข้างที่คอยเหลือ
โอ้ย
อะไร อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอา
ขอบคุณ วันนี้โบกล้อง
เป็นชื่อบ่ล่ะ เห็น สวย
ผมเรียนอยู่
มาพักต่อพี่น้อง น้องยูโรกับน้องต้นน้ำนะครับ จดหมายสามซองครับ